กิจกรรมก็เข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากมีเพชรฟรีไฟแบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินสักบาทเติมเงินแบบพี่เพื่อสุ่มกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็สามารถทำตามพี่ได้ดังนี้เลยนะ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า Happy Dummy นะทุกคนโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ล็อกอินผ่านทางที่ตัวเองสะดวกเลยนะคะ พอเข้ามาในหน้าเกมนะคะ ก็ต้องคลิกไปที่คำว่าปุ่มเชิญนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้คลิกไปที่ปุ่มผูกตัวสีเขียวนะคะ พอขึ้นหน้านี้นะคะ ก็ให้ผูกโค้ดของพี่นะคะ แล้วเข้ามาล็อกอินวันถัดไปนะคะ การผูกโค้ดนี้เพื่อสะสม coin นำไปแลกบัตรทรูค่ะ วิธีการแลก coin นะคะ ก็ให้คลิกไปที่รูป coin นะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้คลิกไปที่รูปนิ้วชี้เพื่อเข้าไประบบแลกค่ะ จากบัตร True Money เข้าแล้วนะ ทุกคนก็ให้คลิกที่คำว่าบันทึกนะคะ แล้วก็ก๊อปเลขรหัสที่เราได้มาเลยนะทุกคนก็คือบัตร True Money 500 บาทนะคะ เดี๋ยวไปเว็บเติมเกมกันเลยค่ะล็อกอินแล้วนะคะ ก็ไปที่ True Money นะทุกคน แล้วก็วางรหัสบัตรที่เราก๊อปมาตะกี้เลยนะคะ เป็น True Money 500 บาท ก็จะได้ 1,637 เพชรนะทุกคน กดยืนยันไปเลย นี่เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะทุกคน กิจกรรมนี้ก็เป็นชุดของศิลปินสุดไฮป์นะ ชุดนี้นะก็จะเท่มากเลย ที่เท่มากๆก็คือกางเกงยีนเห็นปะกางเกงยีนแบบขาดตรงเข่าด้วยนะ แล้วก็มีสร้อยห้อยลงมาด้วยนะ ทุกคนมันเท่มากๆเลยอะที่พี่ไม่โอเคนะ ตรงที่กล่องเนี้ย มันจะมีของที่มันเคยเอามาแจกด้วยน่ะ มันเป็นชุดผู้หญิงอะคือแบบไม่มีเงินจนกระทั่งมาขายของที่เคยแจกไปแล้วอะทุกคนดูดิเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่า ก็วิธีสุ่มยังไงให้คุ้มนะ ก่อนอื่นทุกคนก็ต้องแลกไอเนี่ยเขาเรียกว่าคูปองลดราคานะ อันนี้คูปองลดราคา 700 เมื่อใช้เพชร 2,000 เนี่ย พี่ก็มีแล้ว พี่ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสุ่มกันดีกว่า คือใช้ไปเลยนะ คือมันเสีย ถ้าเราสุ่ม 2,000 ใช่ไหม มันลดไป 700 เนี่ย เราก็เสียแค่ 1,300 เพชรเองนะ มันได้ 80 กล่อง คือถ้าเกิดได้โทเค็นเกินเนี่ย ก็เอาไปแลกกระเป๋าเนาะ กระเป๋ามันก็สวยเหมือนกันอะเราไปกดกันเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะทุกคน ไม่รีรอช้าไป
ได้ร่มชูชีพมาว่ะ ก็อุ้ยแต่มันได้โทเค็นทีละหนึ่งเองนะเนี่ย โอ้ได้รองเท้าสามโคตร โทเค็นมันน่าเกลียดน่ากลัวมากๆเลยดูดิ อ๋อได้10มัน แล้วก็1 1 1ได้แต่ของซ้ำนะทุกคนดูดิ โคตรแย่เลยอะไปเรื่อยๆเลย เออได้เสื้อฟรีมา ไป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 ต่อ โอเคหมดแล้วทุกคน
ได้มาตั้ง 151 โทเค็นน่ะ เราก็สามารถแลกชุด อันนี้แล้วก็เหลือ50โทเค็นนะ เราพี่อยากได้กระเป๋าด้วย พี่ก็เลยแบบจะแลกกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋ามันสวยมาก ก็แลกไปก่อนแลกชุด นี่เท่ๆเลย สุดยอดไปเลย นี่ อย่างเท่อะทุกคน ดูดิ แล้วก็แลก กระเป๋า กล่องศพก็ได้ กระเป๋าแลกมาเลย ไป นี่กระเป๋าน่ารักดีนะ แต่ว่ามันอันใหญ่ ปกติพี่ใช้แค่กระเป๋ารูปหมูอย่างเดียว แต่งตัวกันดีกว่า คือมันได้มาแล้วมันเท่มากๆเลย เดี๋ยวเราลองใส่ทั้งเซตให้ดูก่อน แต่ใส่ทั้งเซตมันไม่เท่อะดูดิ คือหน้ามันไม่ได้อะหน้ามันตอบอะคือเราต้องใส่หนวดให้มัน ที่เราชอบใส่ นี่ ผมก็ไม่เอาผมใส่อันนี้เท่กว่า นี่เปลี่ยนรองเท้าให้มันด้วย รองเท้าแล้วเกิดผ้าใบ แล้วถ้ารองเท้าแตะพี่จะใส่อันนี้ นี่เท่มาก ถ้ารองเท้าผ้าใบพี่ชอบใส่คู่นี้หรือไม่ก็ คู่สีขาว มันก็จะเท่ นี่ แต่ทำไมตีนมันโผล่วะ รองเท้ามันเล็กไป <laughs> รองเท้ามันเล็กจนตีนมันโผล่อะทุกคน ใส่รองเท้าแตะแล้วกันจบ โคตรเท่เหอะ เดี๋ยวลองใส่กับกางเกงยีนอันนี้ ลองใส่เสื้อตัวนี้ คอเต่า เสื้อคอเต่า เสื้อคอเต่าก็เท่นะ เสื้อนี้ก็เท่ เสื้อนี้ ดู เสื้อนี้ไม่เท่ ใส่กับเวนอมก็เท่นะ อู้ ใส่กับเวนอมก็เท่เลย ถอดเสื้อไม่ค่อยเท่ มันแปลกๆอะดูดิกางเกงแม่งแหว่งอะ นี่มันต้องใส่กับเสื้อที่มันยาวลงมาปิดกางเกงอะเนาะ เออ เท่ดีนะ เออ ชุดเนี้ย เท่ สีมันเข้ากัน โอเค สำหรับคลิปนี้นะทุกคน กิจกรรมเนี้ยเสียแค่ 1,300 เพชร เพราะว่าเราใช้ส่วนลด 2,000 เพชร ลด 700 เพชร ก็คุ้มอยู่ ถ้าเกิดใครอยากสุ่มก็มาสุ่มได้ แต่ต้องใช้ส่วนลดเพชรเนาะ มันจะคุ้มกว่า ดีกว่าเราซื้อเพชรไปเต็มๆอ่ะ มันก็ไม่คุ้มนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ